สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันภาษาไทย และคุณอยู่กับผมมาร์คกูดิงครับ นี่คือรายการอร่อยมากๆ ในฐานะที่ผมอยู่ในประเทศไทยมาหลายปีแล้ว วันนี้ผมจะรีวิวว่ามีอาหารไทยและขนมไทยที่มากกว่าต้มยำกุ้งและผัดไทยครับ เริ่มต้นด้วยขนมกรุบกรอบคือทุเรียนทอดหรือ Durian Crisps
ท่านทูตช่วยออกเสียง คริสป์ อีกครั้งได้ไหมคะ
อ่านปากชัดๆนะครับ crisp อืม อันนี้แปลกมากๆ คนที่ไม่กินทุเรียนกินได้หยุดกินยากมากครับ ต่อไปเป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ อืม อันนี้อร่อยมาก มีรสหวานเปรี้ยวนิดหน่อยลูกชิ้นปลาอร่อยมากและเส้นก็นุ่มครับไปโดมีน้ำแกงฮวยครับ อากาศร้อนแบบเมืองไทยครับ ถ้ากินน้ำแกงฮวยครับ รู้สึกสดชื่นขึ้นมากเลยครับ และขนมนี้เรียกว่าขนมโตเกียวครับ สิ่งที่แปลกคือกินขนมนี้ในโตเกียวไม่ได้ต้องมาประเทศไทยแต่ผมชอบแป้งที่กรอบๆครับ และครีมไม่ค่อยหวานแต่อร่อยมาก ต่อไปเรามีข้าวต้มมัดตรงแรกตรงแก้ห่อใบตองเพราะว่าใบตองกินไม่ได้ แล้วข้างในมีข้าวเหนียวและกล้วยอืม ถ้าชอบข้าวเหนียวมะม่วง แน่นอนคุณจะชอบข้าวต้มมัดเพราะว่าอร่อยมาก ผมหวังว่าทุกคนชอบคลิปนี้ ภาษาไทยไม่ใช่การใช้ในทำงานเท่านั้น เป็นเรื่องในชีวิตประจำวันด้วยครับ สุขสันต์วันภาษาไทย